สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆ ไปดูกันว่าใน ShibaSwap มีเหรียญที่น่าสนใจนอกไปจากเหรียญชิบะ เหรียญลีสและเหรียญโบนซึ่งเป็นเหรียญหลักของโปรเจกต์ชิบะที่เพื่อนๆสามารถลงทุนในขณะที่มันยังอยู่ช่วงต้นน้ำและสามารถทำให้เพื่อนๆใช้เงินในจำนวนไม่มาก แต่หาผลกำไรในระดับ 1,100 เท่าได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการค้นหาเหรียญต้นน้ำที่อยู่ใน ShibaSwap ทำยังไงแล้วผลตอบแทนจากเหรียญนั้น ถึงระดับ 100% หรือ 1000% หรือไม่ เดี๋ยวมาร่วมติดตามรับชมกันได้ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนเหรียญต้นน้ำที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ หรือเหรียญที่เพื่อนๆจะเห็นในคลิปนี้นะครับ เป็นแค่ข้อสังเกตที่ผมสังเกตได้จากเหรียญที่อยู่ใน ShibaSwap แล้วสามารถสร้างผลตอบแทนในระดับ 100% ถึง 1000% นะครับเพื่อนๆ เข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะ ไม่ได้ชักชวนให้มาลงทุนในเหรียญต้นน้ำอะไรแบบนี้นะครับ แต่เป็นข้อสังเกตให้เพื่อนๆไปศึกษาถึงตัวเหรียญเหล่านั้นต่อว่าคุ้มค่าต่อการเสี่ยงในการลงทุนในเหรียญนั้นๆ หรือไม่นะครับเพื่อนๆ เข้าใจตรงกันนะเดี๋ยวมาเริ่มกันว่าเราจะไปค้นหาเหรียญต้นน้ำใน ShibaSwap ได้ยังไงนะครับเพื่อนๆ วิธีการค้นหาเหรียญต้นน้ำที่น่าสนใจใน ShibaSwap นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาใน Discord ของเหรียญชิบะนะครับ แล้วเข้าไปที่ตรงหัวข้อ ShibaSwap Announcement นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นการแจ้งกิจกรรมของทาง ShibaSwap ว่าใน ShibaSwap นั้นมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ซึ่งเหรียญต้นน้ำนะครับที่น่าสนใจนะครับและสามารถสร้างผลตอบแทนในระดับ 100% ถึง 1000% นะครับจะมีชื่อเหรียญอยู่ใน ShibaSwap Announcement นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหรียญต้นน้ำที่อยู่ใน ShibaSwap Announcement เนี่ยครับ จะเป็นเหรียญที่สามารถนำมาฟาร์มกับ Ethereum และได้รับเหรียญโบนจากแพลตฟอร์ม ShibaSwap นะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าเหรียญโบนเนี่ยเป็นเหรียญ Governance Token ของโปรเจกต์ Shiba นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยจะสงวนให้กับคนที่มีเหรียญ Shiba เหรียญ Lease แล้วก็เหรียญโบนเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถนำมาฝากหรือนำมาฟาร์ม และได้รับผลตอบแทนจาก ShibaSwap เป็นเหรียญโบน แต่ทาง Developer ของโปรเจกต์ Shiba นะครับได้มีการอนุญาตให้เหรียญบางเหรียญนะครับ สามารถฟาร์มกับ Ethereum และได้รับเหรียญโบน เช่นเดียวกับการนำเหรียญชิบะเหรียญ Lease และเหรียญโบนมาทำการฟาร์มกับ Ethereum เพื่อได้รับเหรียญโบนนะครับ เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าเหรียญต้นน้ำที่อาจจะมีศักยภาพในระดับผลตอบแทน 100x ถึง 1000x 1,000 เท่านะครับ จะเป็นเหรียญที่สามารถฟาร์มและได้เหรียญโบนนะครับ ทีนี้ ดูตรงไหนต่อนะครับว่าเหรียญนั้นฟาร์มและได้รับเหรียญ Bone นะครับ ก็เนี่ยครับเพื่อนๆมาดูที่ตัว ShibaSwap Announcement ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ กับอย่างที่2นะครับ ก็คือไปที่ ShibaSwap นะครับ และเพื่อนๆเลือกไปที่ Woof หรือ Bonefolio ก็ได้ ในกรณีที่ไปที่ Bonefolio นะครับ เพื่อนๆกด Analytics จะมาที่หน้านี้นะครับ เพื่อนๆไปตรงนี้นะครับ Woof Pool นะครับ แล้วกดที่ All นะครับ ตรงนี้จะแสดง pool ของคู่เหรียญที่ทำการฟาร์ม และได้รับเหรียญ Bone นะครับ จะมีคู่เหรียญเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งในนี้แหละครับ มีอัญมณีเหรียญต้นน้ำนะครับ ที่อาจจะทำกำไรให้กับเพื่อนๆในระดับ 100x 1,000 เท่านะครับ ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าเหรียญพวกนี้ครับเป็นเหรียญต้นน้ำอย่างแท้จริง ซึ่งยังไม่มีการเข้าใน Exchange ในบางเหรียญนะครับ Exchange ดังๆ เพื่อนๆสามารถลงทุนโดยใช้เงินเพียง 10,000 บาทนะครับ แต่สามารถสร้างผลตอบแทนระดับแสนบาทได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเข้าเหรียญถูกตัวใน pool เนี่ยนะครับ pool ที่ได้รับเหรียญ Bone นะครับ pool ที่ทำการฟาร์มและรับเหรียญ Bone แล้วเข้าซื้อเหรียญต้นน้ำถูกตัว ในวันที่เหรียญนั้นเพิ่งมาเข้าใน pool นี้นะครับ แล้วเพื่อนๆถือไปนะครับ จะได้ผลตอบแทนระดับ 100% 1000% ทันทีนะครับเพื่อนๆเข้าถูกตัวเข้าถูกขอให้เข้าถูกตัวแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญพวกนี้ผมถึงบอกว่ามันเสี่ยงนะครับ เพราะว่ายังไม่มีการนำไป list ใน Exchange ชื่อดังนะครับ Binance Bitkub ไม่มีนะครับ แต่มันถูกนำมา list ใน pool ของการฟาร์มให้รับเหรียญ Bone ใน ShibaSwap ซึ่งเป็น Decentralized Exchange เจ้าดังที่สุดณตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมแฟนคลับชิบะนะครับ ก็ต้องให้ ShibaSwap เนี่ยเป็น Decentralized Exchange ที่ดังมากนะตอนนี้นะครับ Developer นะครับของโปรเจกต์ชิบะยอมให้เหรียญต้นน้ำมาทำการฟาร์มหาเหรียญ Bone ซึ่งเป็นเหรียญ Governance Token ของ ShibaSwap ได้ แสดงว่า Developer ของโปรเจกต์ชิบะต้องมั่นใจในตัวเหรียญนั้นในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าปลอดภัยนะครับ ทีนี้มันเยอะมากนะครับ เหรียญใน pool นี้มันเยอะมากนะครับ แล้วเราจะหาข้อสังเกตอะไรว่าเหรียญไหนมีศักยภาพที่จะไป 100x 1000x นะครับ ก็กลับมาที่ ShibaSwap นะครับ ตรงนี้นะครับทาง Dev ของชิบะนะครับ จะมีการบอกเอาไว้ว่าเหรียญไหนนะครับที่ list เข้าไปใน pool ของการฟาร์มได้รับเหรียญ Bone นะครับ อยู่ในตรงประกาศของ ShibaSwap ตัวนี้นะครับ ซึ่งในประกาศของวันที่นะครับ วันที่ 2 สิงหาคมนะครับเพื่อนๆ นี่ครับวันที่ 2 สิงหาคมนะครับเพื่อนๆ Eric นะครับ ซึ่งเป็น Dev ของโปรเจกต์ชิบะนะครับ ได้ประกาศออกมาว่ามี New Pool นะครับโผล่ขึ้นมาใน ShibaSwap ซึ่งสามารถฟาร์มได้เหรียญ Bone นะครับ เหรียญที่น่าสนใจนะครับคือ UFO นะครับกับ starl นะครับ ถ้าออกเสียงผิดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ และเหรียญที่น่าสนใจอีกเหรียญนึงครับ เหรียญ elon นะครับเพื่อนๆ อ่ะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ คุ้นๆกับเหรียญ elon อยู่แล้วนะครับ ส่วน UFO Style นี่ยังงงอยู่ แต่เหรียญ elon เนี่ยครับ เป็นเหรียญ เหรียญนอกโปรเจกต์ชิบะนะครับ ซึ่งถูกนำมา list ให้ทำการฟาร์มหาเหรียญ Bone ได้ ตั้งแต่ ShibaSwap เปิดใช้เมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ เป็นหนึ่งในเหรียญที่สามารถนำมาฟาร์มเหรียญ Bone ได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ส่วน UFO และ starl เนี่ยเพิ่งจะให้ฟาร์มหาเหรียญ Bone ได้ วันที่ 2 สิงหา นะครับ และเหรียญที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เหรียญอะไรครับเพื่อนๆ เหรียญ ryoshi นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปดูเหรียญ ryoshi นะครับ ในวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ ทาง ผู้ดูแลระบบของ Discord นะครับ ได้แจ้งมาว่าเหรียญ ryoshi นะครับ สามารถนำมาฟาร์มหาเหรียญ Bone บน ShibaSwap ได้นะครับ พร้อมกับเหรียญ Pearl นะครับ ทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจคือ กราฟราคาของเหรียญที่ผมพูดมานะครับ ซึ่งผมยกมา 4 เหรียญให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ตั้งแต่ วันที่เขานำมาทำฟาร์มใน ShibaSwap ได้ ซึ่งเป็นฟาร์มพิเศษคือได้รับเหรียญ Bone เนี่ยครับ จนถึงปัจจุบันนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆมาตามรับชมกันต่อได้เลยนะครับ มาดูราคาของเหรียญแรกนะครับ ก็คือเหรียญ elon นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ นอกโปรเจกต์ชิบะนะครับ ที่ทาง Developer ของโปรเจกต์ชิบะยอมให้นำมาฟาร์มหาเหรียญ Bone ได้ใน ShibaSwap นะครับ ที่ผมบอกไปแล้วใน Discord นะครับว่าเหรียญ elon เนี่ยฟาร์มได้ตั้งแต่ ShibaSwap เปิดใช้เลยก็คือวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ ที่ผ่านมานะครับ อันนี้ให้ข้อสังเกตก็คือว่า เว็บที่ผมใช้ดูคือเว็บ dex2.io นะครับ เป็นเว็บที่ใช้ดูราคาดูกราฟนะครับของเหรียญที่เทรดกันนอกกระดานเทรด Exchange นะครับ ใช้ดูราคาดูกราฟของเหรียญที่เทรดกันใน Decentralized Exchange นะครับ ซึ่งในกรณีนี้คือเหรียญ elon ที่จับคู่เทรดกับเหรียญ Ethereum ใน ShibaSwap นะครับเห็นไหมจะเขียนว่า ShibaSwap นะ ในวันที่ 7 นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ ShibaSwap เปิดใช้และ elon นำมาเทรดกับ Ethereum ใน ShibaSwap ได้นำมาฟาร์มได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ในวันที่ 7 กรกฎานะครับ ในวันแรกเลยนะครับที่ elon อยู่ใน ShibaSwap นะครับ แล้วเพื่อนๆ ถือมานะครับถึงวันนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้กำไรอยู่ที่ 1,800% นะครับ และ elon เนี่ยครับเคยขึ้นไปถึง ระดับ 3,800% นะครับ สร้างผลตอบแทนในระดับ 3,800% นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,800% นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าถ้าเพื่อนๆใช้เงิน 10,000 บาทนะครับ ซื้อ elon ในวัน ที่ เหรียญ elon เข้ามาใน ShibaSwap ปัจจุบันเพื่อนๆจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเหรียญ elon นะเพื่อนๆเห็นกราฟแล้วนะ อันนี้คือกราฟตั้งแต่ elon เทรดใน ShibaSwap นะครับ อันนี้คือราคาปัจจุบันนะครับ ผมเปิดเป็นกราฟวันนะ เหรียญต่อมาคือเหรียญ starl นะครับ เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เหรียญ starl เนี่ยเข้าเทรดใน ShibaSwap นะครับ เข้าเทรดใน ShibaSwap เนี่ยเข้ามา หลายวันแล้วนะครับ แต่เพิ่งจะได้รับการฟาร์มหาเหรียญโบนได้ก็คือในวันที่ 2 สิงหาคมนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูวันที่ 2 สิงหาคมนะ ผมเอาเมาส์ไปชี้นะ เนี่ยครับวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเพื่อนๆเข้าซื้อเหรียญ starl เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันที่ทาง ShibaSwap ใน Discord ได้ประกาศว่านำมาฟาร์มหาเหรียญโบนได้นะครับ แล้วถือมาจนถึงปัจจุบันเพื่อนๆจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ วันที่ 2 นะ 2 หรือ 3 ก็ได้นะครับ ผมปักไว้ที่วันที่ 3 นะ เนี่ยครับ ถ้าถือมาถือราคาปัจจุบัน เพื่อนๆจะได้รับผลตอบแทนที่ 1,032% นะครับเพื่อนๆ มาดูเหรียญต่อไปคือเหรียญ UFO นะครับ เหรียญนี้นะครับ พุ่งแรงมากนะครับเพื่อนๆ เหรียญ UFO ผมพูดไปแล้วก็คือ list ใน ShibaSwap ให้ทำการฟาร์มหาเหรียญโบนได้พร้อมๆกับเหรียญ starl นะครับ เหรียญนี้นะครับ ในวันที่ 2 สิงหาเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีการเทรดใน ShibaSwap ก่อนแล้วนะครับ แต่เพิ่งจะมา list ให้ทำการฟาร์มหาเหรียญโบนได้นะครับ ในวันที่ 2 สิงหา เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเข้าซื้อ เหรียญ UFO ในวันที่ 2 สิงหานะครับ แล้วถือจนถึงปัจจุบันเพื่อนๆจะได้รับกำไรเท่าไหร่เอ่ย มาดูกันครับ อันนี้นะ 2 สิงหา 2 หรือ 3 สิงหา 3 สิงหา จนถึงปัจจุบันนะครับ จะอยู่ที่ 4,786% นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เหรียญ UFO ก็ทำ all time high ไปเรื่อยๆนะครับในกราฟวันนะครับเพื่อนๆ อีกเหรียญหนึ่งที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือเหรียญ ryoshi Vision นะครับเพื่อนๆ เหรียญ ryoshi Vision เนี่ย นำมา list ให้ฟาร์มหาเหรียญโบนใน ShibaSwap ได้นะครับ ในวันที่ 8 สิงหาคมนะ ถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อเหรียญ ryoshi Vision นะครับ ในวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ ซื้อไปในแท่งนี้เลย แท่งวันที่ 8 นะครับ แล้วถือมาจนถึงปัจจุบันนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับว่าตอนนี้ ผลตอบแทนที่เพื่อนๆจะรับคือ 1,521% นะครับ และเหรียญ ryoshis Vision เคยขึ้นไปทำ all time high และเพื่อนๆจะรับผลตอบแทนถ้าไปขายตอน all time high คือ 2,014% นะครับเพื่อนๆนี่คือตัวอย่างเหรียญ ต้นน้ำใน ShibaSwap นะครับที่สามารถสร้างผลตอบแทนในระดับ 100% หรือ 1000% นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเหรียญพวกนี้ผมได้พูดไปแล้วว่ามันก็มีความเสี่ยงเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการ list ใน Exchange ดังๆ เช่น Binance นะครับหรือ Exchange Coinbase อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงนะครับ ในวันที่เพื่อนๆเข้าซื้อที่ผมบอกในวันที่ผมบอกให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นวันที่เข้าซื้อที่ผมทำตัวราคาให้เพื่อนๆเห็นเนี่ย ในวันนั้นเราไม่รู้หรอกอนาคตมันจะวิ่งไป 100% หรือ 1000% เพราะฉะนั้นเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าเหรียญพวกนี้มันมีความเสี่ยง เดี๋ยวผมก็เลยจะลองทำตัวอย่างของการนำเงิน 10,000 บาทนะครับมาลงทุนในเหรียญพวกนี้โดยเข้าซื้อนะครับในวันที่ เหรียญพวกนี้นะครับได้ list เข้าไปใน pool ของการ WOOF หาเหรียญ Bone นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันว่าถ้าเรานำเงิน 10,000 บาทนะครับมาซื้อเหรียญพวกนี้ ในวันที่ list เข้าไปทำการฟาร์มหาเหรียญ Bone ได้ ปัจจุบันจะรับผลตอบแทนเป็นเงินกี่บาทนะครับเพื่อนๆไปดูกันครับ เหรียญแรกคือเหรียญ elon นะครับ ผมบอกไปแล้วนะในหน้ากราฟนะครับ อันนี้คือเว็บ coingecko.com นะครับเพื่อนๆสามารถมา สมัคร login นะครับแล้วก็สามารถทำ portfolio ของเพื่อนๆได้ อันนี้ผมยกตัวอย่าง portfolio นะครับที่ลงทุนในเงิน 10,000 บาท เพราะอะไรเพราะว่าผมอยากยกตัวอย่างแค่เงิน 10,000 บาท เนื่องจากว่าในวันที่เราจะซื้อเหรียญแบบนี้มันเป็นเหรียญต้นน้ำที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ในความรู้สึกผมยังเสี่ยงน้อยกว่าเหรียญต้นน้ำอื่นๆที่อยู่ใน chain ของ Ethereum นะครับเพราะว่าเหรียญต้นน้ำพวกนี้เป็นเหรียญต้นน้ำที่ dev ของชิบะยอมให้มาฟาร์มหาเหรียญ Bone ได้นะครับถ้า เหรียญพวกนี้นะครับ มีความเสี่ยงต่อการถูก rug pull นะครับมีความเสี่ยงต่อการที่จะทิ้งโปรเจกต์นะครับ ทาง Developer ของโปรเจกต์ชิบะน่าจะไม่ยินยอมให้เอาเหรียญพวกนี้มาทำการหาเหรียญ Bone ใน ShibaSwap ได้นะครับมันจะทำให้แพลตฟอร์ม ShibaSwap เนี่ยเสียชื่อเสียงเสียความน่าเชื่อถือไปนะครับเพื่อนๆอ่ะกลับมาดูกันที่ portfolio ของเงิน 10,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับนำเงิน 10,000 บาทนะซื้อเหรียญ elon นะครับในวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ เพื่อนๆจะได้รับเหรียญ elon ที่ประมาณ 4,100 ล้านเหรียญ elon นะครับเพื่อนๆ กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา 5 เดือนนะครับถ้าเพื่อนๆถือมา 5 เดือนนะในราคาปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆจะได้รับกำไรอยู่ที่ 185,406 บาทนะครับก็คือกำไร 1,800 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกนะครับ นี่ ราคาตลาด อยู่ที่ 15,530 บาท อันนี้คือเหรียญ elon เหรียญแรกนะ เหรียญต่อมานะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เงิน 10,000 บาทซื้อเหมือนกันนะครับ ก็คือเหรียญ starl นะครับ Starlink นะครับ ชื่อเต็มคือ Starlink นะ เพื่อนๆใช้เงิน 10,000 บาทซื้อในวันที่ 2 สิงหาคมหรือ 3 สิงหาคมนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้เหรียญ Starlink มาที่ เท่าไหร่ 37 ล้านเหรียญนะครับ ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆจะได้รับกำไรมา 85,338 บาทนะครับ อยู่ที่ประมาณกำไรประมาณ 847% นะครับ ราคาตลาดของเหรียญตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับกำไร 800 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เหรียญอีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญ UFO Gaming นะครับ เข้าพร้อมกับเหรียญ Starlink เลยนะครับ เข้าพร้อมคือให้ฟาร์มหาเหรียญโบนได้พร้อมๆกันกับเหรียญ Starlink นะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อเหรียญ UFO นะครับ ในวันที่ 2 หรือ 3 สิงหาคมนะครับ โดยใช้เงิน 10,000 บาท เพื่อนๆจะได้รับเหรียญ UFO มาที่ 255 ล้านเหรียญ UFO นะครับ ปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆจะได้รับกำไรนะครับอยู่ที่ 423,235 บาทนะครับ ในวันที่ผมทำคลิปวันนี้นะนี่ครับต้นเงินเพื่อนๆคือ 10,000 บาทนะครับกำไรเพื่อนๆคือ 423,235 บาทนะครับ ราคาตลาดของเหรียญทั้งหมดที่เพื่อนๆถืออยู่จะอยู่ที่ 433,346 บาทนะครับเพื่อนๆ สังเกตว่าเหรียญ elon นะครับใช้เวลา 5 เดือนนะครับ ได้กำไร 1,800 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เหรียญ Starlink และเหรียญ UFO Gaming นะครับ ซื้อเมื่อเดือนสิงหานะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ก็ประมาณ 4 เดือนนะครับกำไรก็มาประมาณนี้แล้วครับ 800 กว่าเปอร์เซ็นต์กับ 4,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ ส่วนเหรียญ ryoshi ก็ไม่แพ้กันครับกำไรก็ประมาณ 800ถึง 1,000%เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ อ้าว แล้วทีนี้ผมพูดถึงเหรียญที่มีการ list ไปแล้วใน pool ของการฟาร์มหาเหรียญโบนนะครับ พูดถึงเหรียญที่มันเกิดขึ้นมาแล้วราคามันวิ่งมาแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองว่าเหรียญพวกนี้ไม่ใช่เหรียญต้นน้ำแล้วนะครับ เพราะเราไม่ได้ไปซื้อในวันที่ 3 สิงหาคมแล้วนะครับ เนอะมาซื้อตอนนี้เราก็ใจหวั่นๆแล้วว่ามันจะขึ้นหรือมันจะยังไงอีกนะครับพลาดกำไร 4,000% ไปแล้ว ไม่ต้องห่วงผมบอกเพื่อนๆแล้วครับว่าใน ShibaSwap จะมีการบอกเหรียญใหม่ๆนะครับ ที่จะนำมา list เพื่อทำการฟาร์มหาเหรียญโบนได้ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญล่าสุดกันครับว่าทางโปรเจกต์ชิบะได้ประกาศเหรียญอะไรออกมานะครับ เหรียญล่าสุดนะครับที่ทางทีมงานของ ShibaSwap ประกาศออกมาว่าสามารถฟาร์มหาเหรียญโบนได้ใน ShibaSwap คือเหรียญแวมนะครับ ประกาศเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ไม่ถึงเดือนนะครับเพื่อนๆนี่คือเหรียญล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวสารเพื่อนๆจะรู้ว่ามีการประกาศเหรียญใหม่ให้ทำการฟาร์มหาเหรียญโบนได้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูราคากันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือกราฟราคาของเหรียญ VAMP นะครับ Vampire Gamer Token นะครับ ล่าสุดนะครับ ก็ผมทำช่วงราคาผลตอบแทนเอาไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าซื้อเหรียญ VAMP นะครับในวันที่ 31 ตุลาคมนะครับผมทำเป็นช่วงราคานี้นะ 0.15 US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถือมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ ไม่ถึงเดือนนะ เพื่อนๆจะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ 220% นะครับเพื่อนๆ ใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะครับ ได้ผลตอบแทน 220% นะ ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเหรียญนี้จะราคาสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้นะครับ แต่ว่าเป็นข้อสังเกตให้ดูว่าถ้าเราซื้อเหรียญ VAMP นะครับ ทันทีที่ ShibaSwap มีการประกาศว่าสามารถนำมาทำการ WOOF หาเหรียญ Bone ได้นะครับ ก็มีแนวโน้มนะครับว่าราคามันก็จะขึ้นไปอีกเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ สามารถทำกำไรให้เราได้นะครับ ก็นี่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าระดับ 200% นะครับทำได้นะครับเพื่อนๆ และนั่นก็คือข้อสังเกตในการหาเหรียญต้นน้ำใน ShibaSwap นะครับ ซึ่งอาจจะมีศักยภาพทำกำไรในระดับ 100% 1000% ได้นะครับเพื่อนๆ เป็นข้อสังเกตนะ ก็ไม่ใช่ว่าทุกเหรียญในนี้นะครับ จะทำกำไรในระดับ 100% 1000% เหมือนเหรียญที่ผมยกตัวอย่างมา แต่เหรียญที่นำมาฟาร์มหาเหรียญโบนได้นะครับ มีโอกาสละกันนะครับ มีโอกาสที่เพื่อนๆสามารถทำกำไรให้กับตัวเองโดยใช้เงินลงทุนไม่มากนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็สามารถติดตามข่าวสารเหรียญใหม่ๆ ที่ทางโปรเจกต์ชิบะนะครับ dev ของโปรเจกต์ชิบะจะนำมาใส่ใน pool ของการ WOOF หาเหรียญโบนนะครับ จะอยู่ในเนี้ยนะครับเพื่อนๆ ตามใน Discord จะขึ้นมาใน pool ตรงนี้นะครับ ติดตามข่าวสารใน Discord ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถรู้ว่าเหรียญต้นน้ำล่าสุดที่จะเข้ามาใน ShibaSwap ในการฟาร์มหาเหรียญโบนคือเหรียญอะไรนะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถไปทำการค้นคว้าหาข้อมูลของเหรียญนั้นต่อด้วยตัวเพื่อนๆเองนะครับไม่ใช่เชื่อผมหมดนะครับว่าเหรียญที่เข้ามาใหม่ปุ๊บจัดกำไรร้อยเด้งพันเด้งนะครับ เพื่อนๆต้องไปศึกษาหาข้อมูลต่อด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นในการหาเหรียญต้นน้ำใน ShibaSwap เพื่อหาผลตอบแทน นอกเหนือไปจากเหรียญชิบะเหรียญลิสและเหรียญโบนที่เพื่อนๆทุกคนน่าจะต้องถืออยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ก็คือข้อมูลสาระดีๆนะครับ ที่ผมตั้งใจนำเสนอเอาไว้ในคลิปนี้นะครับ ย้ำก่อนจบคลิปเหมือนเดิมนะครับว่าไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับเพื่อนๆ แต่เป็นข้อสังเกตละกันนะครับว่า เหรียญชิบะนะครับได้สร้าง ShibaSwap ซึ่งเป็น Decentralized Exchange นะครับ แล้วทำให้เรามีโอกาสที่จะหาเหรียญต้นน้ำสร้างผลตอบแทนดีๆ ให้กับเราได้นะครับเพื่อนๆ แม้ว่าตอนนี้ ราคาเหรียญชิบะจะแดง เดี๋ยวก็เขียวนะครับ มันเป็นวัฏจักรของคริปโตนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆยังคงเชื่อมั่นในเหรียญชิบะนะครับ ยังไง โปรเจกต์ชิบะ นำพาเหรียญชิบะ ให้เติบโตมากกว่านี้แน่นอนครับเพื่อนๆ ก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆคนไหนถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะมาพบกับสาระดีๆอะไรกันอีก รอติดตามรับชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ